เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยพื้นที่กว้างให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันครับ พื้นที่เหลือเยอะเลย เป็นบ้านสองชั้นครับหลังนี้ มีระเบียงไว้รับลมชมวิวทุ่งนาด้วยนะครับ ตัวบ้านก็สภาพ ไม่แตกร้าวไม่ทรุดโทรมครับ ทาสีทำความสะอาดหน่อยอยู่ได้เลยครับ สวยๆเจ้าของขายเองครับหลังนี้ ตัวบ้านมีสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว พื้นที่กว้างเลยนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบเจ็ดตารางวา มีสระเลี้ยงปลาให้ด้วย เจ้าของโอนให้ครับ ภายในตัวบ้านยังสภาพดีอยู่เลย ราคาจับต้องได้ครับหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ บ้านสองชั้นพร้อมที่ดินไร่กว่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยสภาพดีราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆก่อนนะครับ แต่ละห้องละห้อง สภาพดีเดิมสมบูรณ์ไม่แตกไม่ร้าวครับ ไม่ต้องซ่อมบำรุงอะไรกันครับ ก็ทำความสะอาดเข้าอยู่ได้เลย ถ้าจะให้สวยก็ทาสีรีโนเวทปูกระเบื้องหน่อยก็สวยเหมือนใหม่เลยครับ พื้นเพื้นอะไรก็ยังสภาพดีอยู่เลย นี่ครับ แปลงนี้สำหรับท่านที่รักธรรมชาติรักความเงียบสงบนะครับ พื้นที่เยอะๆวิวทุ่งนา บ้านสองชั้นด้วยมีระเบียงไว้รับลมชมวิวชมทุ่งนานะครับ รีวิวดูในบ้านกันเรื่อยๆครับ แต่ละห้องละห้อง พิกัดอยู่ตำบลมะขามสูงครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ไม่ไกลแหล่งอำนวยความสะดวกไม่ไกลตลาดครับ การเดินทางสะดวกสบายมีเพื่อนบ้านนะครับ บรรยากาศดี เป็นวิวทุ่งนานะครับ มองลอดไปใต้ถุนเป็นวิวทุ่งนาครับ ข้างบนนี้มีระเบียงนะครับ เอาไว้นั่งรับลมจิบกาแฟชมทุ่งกันได้ เอกสารโฉนดถูกต้องครบถ้วน บรรยากาศดีๆฟินๆเลยนะครับ มองจากระเบียงด้านบนครับ วิวทุ่งนากว้างสุดลูกหูลูกตาครับ แต่ก็มีบ้านคนอยู่ครับ ไม่เปี่ยวไม่ป่าไม่น่ากลัวครับ อยู่อาศัยได้จริง หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ พื้นที่ไร่กว่าครับ หนึ่งไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ